สวัสดีค่ะ จันค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่สวนนกชัยนาทนะคะ ที่นี่ก็คือกรงนกใหญ่เป็นกรงนกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยค่ะ ถ้าท่านใดเคยมาแล้ว จะได้รู้ว่ามีนกหลายชนิดมากอยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็น นกยูงนี่คือนกที่โกโลโกโสที่สุดในกรงนก ทำไปได้อะแกล้งมัน
ฉันได้ฝากความรักไว้ในอากาศ หากเธอเปิดใจคงรับรู้ได้ไม่ยาก
ทำอะไรอ่ะ
แค่หลับตาลงแล้วสัมผัส
มีเสียงด้วย
ความรักและหวังดี
น่ากลัว
ทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงเหล่า
มันร้องแก๊กแก๊ก
นี้
ตกจ้ะ
มันปลดปล่อยความคิด
นกกาบบัว
ไปกับลมกับฟ้า
ไม่ใช่นกตะกุ่มหรอก นี่นกกาบบัวป่ะ
ให้ใจที่มันอ่อนไหวจากความรักได้พักผ่อนคลาย สักบ้าง จะได้ไตรตรองดูให้ดี
บนต้นไม้
สิ่งที่อยู่ในใจ
ขายข้าวอะไรมั้งคะ
ข้างคา ฉันควรทำอย่างไร กับรักที่ไม่มีทาง
ดูได้นะ ดูหน้ามันซะก่อน
ถูกทำร้ายโดยคนรักเจ็บแค่ไหนต้องกล้ามเข้าใจ
ป้า โลเท่าไหร่คะ
อยู่กับแผล
โอ้ยพอดีเลย
เธอให้ไว้อยู่กับความทรมาน
เอาให้เงินเท่านั้น
อยู่ข้างใน นี้
ค่ะ
แม้จะรักเธอ เท่าไร ฉันต้องคอยบังคับใจฉันให้ห่างห่างอยู่ตรงกลางใจ
ข้าวหมดยัง
อยู่ที่ใจกลางความเจ็บปวดรวดร้าวที่มี เพราะเธอสูงเกิ
ทำรายการ
นจะฟัง
มานั่งคุยธุรกิจกับ
และเธอคงไม่สนใจในคำคำลา
ในลุงเองไง
เนี่ย
เออลุงเอาลุง
เธอจากไป
เอาละคะ
แล้ว
ข้าว
เหลื
ขาวใครคะ
อเพียงความอ้างว้า
เอาค่ะ
ง